นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวว่างๆจะมาถ่ายการทำขนมตาลนะครับ แต่มือยังสั่นอยู่เลยยกเตามาไม่ได้เอาขากล้องมานะ
สายก็อยู่มาขาย งานมาทำคนเดียวมักสายนี่ในน้องคายนี่
นะครับท่านผู้ชม
พูดของเขาได้ยงไปจับปลาช่วยได้เป็นต้นใหญ่เลย
อันนี้ยายไม่ได้ใช้อันนี้เนาะไม่ได้ใช้นะครับยาย
ไม่ใช่ใช้ตรงหรอก
ใช้การไล่น้ำ
เอาไอ้นั่นงวมท่อปากท่อไว้ให้มันจับจะตามทุ่งนาเห็นไหมเรารอยจับนะ
อ๋อครับ
เป็นบัวเป็นบัวเลย
ก็คือปล่อยน้ำออกแล้วเราก็ปล่อยให้น้ำแห้งแล้วเรา
จับเอา
อ๋อ
เพราะว่าไปใส่ตรงคลองไม่ได้อย่างเงี้ย
ครับคุณยาย
ทุกตรงท่อไหลลงให้เตี้ยว่าให้มันแห้งก็อย่าไปเรื่อยพกคำถามออกกัน ให้เขา
นะครับ
น้ำมันฝั่งท่อดินฝั่งท่ออีกครึ่งนึงเลย
นะครับ
พวกใส่ตรงก็ขึ้นไม่ได้ใบหรอกหอยเยอะหอยเยอะ
อ๋อนี่นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม แต่หอยนี่ก็เมื่อกี้ก็ได้เยอะเหมือนกันเป็ดอิ่มเลย
นะ
เยอะไหมเมื่อกี้
ครับ เยอะเยอะเหมือนกันครับมันจะมีหอยอะไรนะยายเป็นหอยเชอรี่
หอยอันใหญ่ๆนั่นแหละ
ไม่รู้อยู่ในถุง
นะ
แล้วก็หอยอันที่เป็นหอย อะไรโอ้เยอะหอยนะถ้าระยงไม่ได้ใส่ก็เอามาเป็นกระสอบปุ๋ยไปแล้วมั้ง นี่ก็เก็บมาได้เยอะอยู่
ครับ นะครับ
ตากแดดเดียวทอดอร่อยเลยเนาะ
โอ้โหนี่ครับมีกี่เมนูครับยายวันเนี้ย
นี่เมนูอะไร
ตากแห้งไว้ก่อนเก็บไว้
เดี๋ยวไปถ่ายทำลาบปลาหมอลุงพงษ์
อ๋อ
เขากำลังย่างอยู่เนี่ยย่างแล้วมั้ง
ที่ไหนบ้านป้า
บ้านป้านี่
นี่ไงเมื่อกี้เอาปลาไปดูดิเขาย่างแล้วมั้งน่ะ
ยายยงเอาปลาหมอไว้ตั้งเยอะเลย
อ๋อครับ
ใส่เขาย่างแล้วมั้งน่ะ
ครับ แล้วก็นี่ก็คือจะเป็นอาหารเป็ดนะครับ
เออ
เดี๋ยวเราให้ยายทำให้เสร็จก่อนเนาะ
นั่นแหละเขาย่างอยู่
เอาไปก่อนก็ได้ไง
ครับเดี๋ยวค่อยเดินมาเอาก็ได้ยายเพราะให้ยายทำเสร็จก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยเดินมาเอา
เขากำลังย่าง
นะครับท่านผู้ชม
ทำลาบปลาหมอ
โอ้เป็ดกินพอดีพอดีไง
ครับ
หัวปลา
ลดต้นทุนได้เยอะเลยเนาะ สมัยก่อนเขาเลี้ยงกันยังไงนะยายก็อย่างนี้อะเนาะเลี้ยงไม่มีหัวอาหารเนาะเขาก็ ให้หอยให้กินปลา
ไอ เขาคนเลี้ยงเป็ดจองไว้แล้วนี่ นายายนะ
หลังจากที่เราเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ
เขามานอนอยู่เถียงอะไรแหละ เป็ดเขาไม่ได้ซื้อข้าวให้กินเลยสบายเลยกินหอยเยอะเนาะ
ครับครับ
กินหอยเกลี้ยงเลยเนี่ย หอยเยอะๆอย่างเงี้ย
ครับ
ดูเขาย่างปลาหมอนู่น
เดี๋ยว
ไปถ่าย
คลิป นะอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกับคุณยายนะครับไม่ได้เจอคุณยายนานตั้งแต่ เราไปถ่ายทำเรื่องการทำขนมตาลแบบโบราณเนาะครับแบบไม้ฟืน ตั้งแต่นั้นก็ไม่ได้มีเวลานะครับด้วยเจ้าของช่องเองก็ด้วยงานประจำนะครับ ก็หลังจากโควิดแล้วก็งานก็ครับไม่ได้หยุดเลยนะครับ แล้วก็ เข้าไปรับรางวัลที่กรุงเทพเสร็จแล้วก็เพิ่งได้พักนะครับ
รับรางวัลอะไร
ครับก็ของ Zero Waste ครับคุณยาย ครับ ก็ระดับประเทศครับ
อืม
ก็พอเสร็จแล้วก็เลยได้มีโอกาสนะครับพอดีหลานนะครับเต้บอกว่า <laughs> พี่พงศ์บอกว่าไปช่วยยายจับปลาหน่อยนะครับก็เลยรีบไปนะครับก็คอยเจ้าไอรินไปด้วย
ไปเบิดไปยายมาแล้ว
ครับไปถึงเอ้าไม่เจอยาย <laughs> ก็เลยถ่ายบรรยากาศที่ทุ่งนา
มีเรา อืม
นะครับแต่เดี๋ยวจะลงคลิปนี้ให้ก่อนครับส่วนบรรยากาศทุ่งนาของยาย สวยงามมากเนาะเดี๋ยวก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ นี่ ยายก็ทำอย่างเงี้ย ยายจะเป็นคนขยันมากเลยนะครับท่านผู้ชมจะทำกับข้าวทำอะไรพวกเนี้ย ก็คืออาหารเนี่ยอย่าง ถ้าเรามีนาเนาะมีปลูกข้าวทำนาเราก็จะได้ตรงนี้เป็นผลผลิตเนาะยายเนาะ ก็จะมีปู
ได้ปลาก็ประหยัดกับข้าวไปเนาะ
เห็นไหมนะครับก็เป็นการประหยัดอีกทีหนึ่ง นะครับ
ปลาในนาไม่ได้ปลาเลี้ยงปลาอะไรปลาธรรมชาติเนาะ
ใช่ใช่ครับเห็นไหมครับเห็นวิถีชีวิตคนเมื่อก่อนไหมครับเนี่ยครับที่ว่า
ปลาธรรมชาติ
ที่ทำให้เราสุขภาพแข็งแรงเนาะยายเนาะใช่ไหม
เนี่ยปลาหมออย่างไงเมื่อก่อนเขาทำนาดำนะ
ครับ
ปลาขังตามร่องตามบ่ออยู่ทุ่งนาเก็บมาแกงใส่
อืม
ยอดผักบุ้งกับ ผักบุ้งอ่อนโอ้ยแกงส้มอร่อยจะตาย
อ๋อเหรอครับ
<laughs> คนโบราณนะเนาะ
อ
ต้มปลาหมือใส่ยอดผักบุ้งกับหมากผักบุ้งอ่อนนะทุ่งนานะอร่อย
ม ครับ อืม แกงส้มอะไรพวกนี้ก็ได้ยาย
แกงส้มปลาต้มปลาหมอใส่แกงส้มยอดผักบุ้งมา
อืม เห็นไปที่นามีดอกแคด้วยยายเ
เออ
เออไป
ต็มเลย
มันมีคนจ่อยเลยพวกแก
อืม แล้วก็มะละกอเต็มเลย
จอย
นั่นแหละไปปลูกไว้
อ่า
บ้านคันกระปุกบ้านจอย
ครับ แล้วก็แบบมีเนี่ยนะงานมี พริกดกมากต้นพริกอ่ะ
ทำไมไม่เก็บมากินล่ะ
อืม ก็ <laughs> มือทั้งกล้องนะครับอีกอันนึงก็ถือกระแป๋งไปเอา
ลูกกระเจี๊ยบอ่อนก็มี
หอยมา
ได้ถ่ายสวนมาไหมล่ะ
ได้ครับโอ้โห มะละกอดกมากนะครับ
ตะไคร้เยอะเลยเนาะตะไคร้ยายต้นนั้นกลุ่มเบลอเลย
นี่ครับถ้ามาเจอคุณยายนะครับก็จะได้มีเรื่องคุยกันนะครับจริงๆแล้วผมเนี่ยจะชอบฟังยายเวลายายเล่าเรื่องของเมื่อก่อนเนาะ
เมื่อก่อนโบราณ
กับวิถีชีวิตแบบ
ถ้าปลาหมอตัวเล็กๆเก็บมาตามบ่อทุ่งนาน้ำขังแล้วก็มาต้มใส่ยอดผักบุ้ง
อ่า ครับ ครับ อืมครับ
ใส่ ลูกผักบุ้งที่เม็ดอ่อนๆโอ้ยแกงส้มอร่อยอยู่ทุ่งนานะเนาะ
อืมครับ
โบราณนะ น้ำก็ไม่ได้ใช้น้ำอย่างนี้หรอกกินน้ำบ่
เมื่อ สมัยก่อนน่ะเราแทบจะต้องไม่ได้ใช้ตังค์เลยเนาะยายพูดถึง คือเราแบบมีอะไรทุกสิ่งอย่างหมดแล้วเนาะมีนาแล้วก็มีปลามีอะไรเนาะ ข้าวเราก็มี อาหารอะไรแล้วก็หาตามไร่ตามนาพวกนี้เนาะยายเนาะ
ย่างเขาไว้
อืม
ย่างเขาไม่เกี่ยวข้าวนะ
อืม
ทีนี้น้ำตรงบ่อไหนมันลึกไม่แห้งนะโอ้โหเขาได้ปลาตะเพียนนะ
อืม เหรอครับ
ปลาตะเพียนนี่เกล็ดแดงแล้วแหละ
อืม
เมื่อก่อนเนาะไม่ได้ใช้ยา
ครับ
ไม่ใช้ยาแบบเดี๋ยวนี้
อืม
เดี๋ยวนี้มีแต่ยาปลาก็ตายหมด
ครับ
ปลามันมีเกิดได้เลย
นะครับ ก็จะมีเรื่อง เล่าครับ เดี๋ยวก็ถ้ามีโอกาสนะครับ ข้างหน้าก็จะแวะมาคุยกับยายเรื่อยๆนะครับพอดีทางช่องเพิ่งว่าง
นู่น
นะครับ เป็นวันหยุดด้วยนะครับ
ไป ถ่ายทำลาบปลาหมออีกนะเนี่ย
ครับ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่ง
ผัดไปแล้วมั้ง
ดูดิ
ลาบปลาหมอเนาะแบบพิถีดั้งเดิมเราเนาะสำหรับวันนี้ช่อง ลุงพงษ์พากิน Channel นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอลาคุณยายไปด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เออ
ครับ